สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจนะคะอาหารเซลล์คุชลี่ค่ะ วันนี้นะคะเรามาทราบหนึ่งสาเหตุท้องผูกกันค่ะ เดี๋ยวคุณลี่ขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยนะคะคุณลี่ขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งนะ อ่ะคุณลี่ขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้เรามาทราบหนึ่งสาเหตุท้องผูกกันนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ อ่ะใครท้องผูกบ้างนะคะ ช่วยช่วยเม้นมาหน่อยนะคะ อ่ะใครท้องผูกบ้างช่วยเม้นมาหน่อยนะคะ คุณลี่ขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มสักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้เรามาทราบหนึ่งสาเหตุท้องผูกกันนะคะ อ่ะสักครู่หนึ่งนะคะ คุณลี่ขอแชร์ลงกลุ่มสักครู่หนึ่งค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อ่ะ คุณลี่ขออนุญาตเตรียมหน้าจอ สักครู่หนึ่งนะคะ วันนี้เรามาทราบหนึ่งสาเหตุท้องผูกกันนะคะ รวมถึงวิธีการแก้ที่ถูกต้องกลับไปค่ะนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีคนที่ชมทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ คุณลี่ขออนุญาตเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะคะ หนึ่งสาเหตุท้องผูกนะคะ ใครอยากรู้นะคะ ฝากฝากฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็วนะคะอ่ะหนึ่งสาเหตุท้องผูกนะคะ ก็เกิดจากความเครียดนะคะ ความเครียดนะคะเป็นตัวสะสมนะคะทำให้ระบบขับถ่ายอะ <coughs> โทษค่ะ ผิดปกตินะคะ จริงๆแล้วมีสาเหตุของการออกไม่ออกกำลังกายนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ การไม่ได้ทานอาหารพวกกากใยนะคะ ฉะนั้นคนที่ท้องผูกนะคะ ส่วนมาก เวลาที่คุณเล่นเล่นฟีดข่าวอ่ะ ให้ระวังสายตาของคุณนะคะ เวลาคุณอ่านฟีดบนมือถือนะคะ พวกข่าวลบๆ พวกข่าวแบบเครียดๆสะสมอ่ะทำให้ระบบขับถ่ายของคุณอ่ะผิดปกตินะคะ ฉะนั้นน่ะให้ระวังดวงตาของคุณนะคะ ว่าคุณไปเสพอะไรนะคะ ให้ร่างกายแบบผ่อนคลาย ให้แบบรีแลกซ์จะดีกว่านะคะ อาหารคุณต้องทานให้ครบห้าหมู่นะคะ แต่ว่าให้เน้นทานผักพวกผลไม้ พวกกากใยมากขึ้นนะคะ พวกแอปเปิลนะคะ พวกสับปะรดนะคะ พวก ที่มีกากใยสูงนะคะ จะเพิ่มประสิทธิภาพในระบบขับถ่ายค่ะ แต่สาเหตุหลักที่ชนเจอนะในลูกค้าคุณลี่ก็คือ ลูกค้าจะเป็นพวกกลุ่มเครียดมากกว่านะคะ ช่วงสถานการณ์ตอนนี้นะคะ พวก พิษเศรษฐกิจนะคะ รวมไปถึงข่าวโควิดนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าเสพข่าวลบนะคะ แล้วก็อย่าเครียดนะคะ ทำให้ระบบขับถ่ายอ่ะผิดปกติ นะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ สาเหตุของของ ท้องผูกก็คือนะคะ หนึ่ง ความเครียดนะคะ สอง การออกกำลังกายนะคะ คุณจะต้องออกกำลังกายขั้นต่ำนะคะ สามสิบ นาทีต่อวันค่ะนะคะ เดินแกว่งแขนก็ได้นะคะ ปั่นจักรยานก็ได้นะคะ หรือยกเวทก็ได้นะคะ ขั้นต่ำ สามสิบ นาทีนะคะ คนที่ไม่ได้ตดนะคะ คนที่ไม่ได้เลอนะคะ คนที่เหงื่อไม่ออกนะคะ อันตรายมากนะคะ ฉะนั้นน่ะต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ และสาเหตุสุดท้ายนะคะก็คือนะคะ ให้แถมไปสองข้อเลยนะคะ สาเหตุสุดท้ายก็คืออาการนอน การนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ควรจะนอน หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะต่อวันนะคะ คนที่นอนไม่เพียงพอหรือตารางกะนะคะ ตารางชิฟทำงานนะคะ ผิดปกติเนี่ยก็จะทำให้ระบบขับถ่ายเลื่อนออกไปนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่นะคะมีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนะคะ สามวันไม่ได้ถ่ายนะคะ ไม่ได้ตดไม่ได้เลอนะคะ รู้สึกแน่นในท้องนะคะ และคนอยากมีตัวช่วยดีนะคะ แนะนำว่านะคะ ให้ลองทานโกกันโดดูค่ะ สวัสดีคนที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คือตัวนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโกกันโดจากญี่ปุ่นนะคะ แผงหนึ่งจะมี ห้าสิบ เม็ดค่ะนะคะ อันนี้คือทานเอง นะคะ ทานเองนะคะ เรายังไม่หลุดหัวข้อกันนะวันนี้ เรายังคุยเรื่องหนึ่งสาเหตุท้องผูกอยู่นะคะ แต่ว่าตัวช่วยที่ดีนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ โกกันโดตัวนี้ นะคะ แผงหนึ่งจะมี ห้าสิบ เม็ดนะคะ ให้คุณทานนะคะ แนะนำว่าให้ทานวันหยุดนะคะอ่ะ ทานวันหยุดนะคะ ทาน สอง เม็ดก่อนนอนนะคะ แล้วก็นอนเลยนะคะ ไม่ใช่ทานเสร็จแล้วคุณไปกินข้าวไปกินขนมไม่ได้นะ คือทานแล้วก็หลับเลยนะคะ สอง เม็ดนะคะ สอง วันทานครั้งหรือ สาม วันทานครั้งก็ได้ค่ะนะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการลดความอ้วนนะคะ ไม่เกี่ยวกับพวก ตัวนี้เป็นดีท็อกลำไส้นะคะ ขับถ่ายพวกสิ่งสกปรกที่ตกค้างในลำไส้ให้หมดไปนะคะ คนที่ สอง สาม วันไม่ได้ถ่ายนะคะ สี่ วันไม่ได้ถ่าย ห้า วันไม่ได้ถ่าย ตัวนี้คือตอบโจทย์นะคะ เม็ดเล็กเท่ายาคุมนะคะ ไม่เหม็นค่ะ ทานง่ายนะคะ แล้วก็ พกพาสะดวกนะคะ แล้วก็ออกนะคะ ทำให้คุณ โล่งสบายอะนะคะ คนที่ไม่ถ่ายน่าจะเครียด น่าจะดำนะคะ ไม่สดชื่น จะรู้สึกแน่นท้องนะคะ กินอะไรไปก็รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยที่ดีมากค่ะนะคะ โปรวันแม่นะคะ ก็ลดทันทีนะคะ เพียงลดทันที หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพียงแคปหน้าจอมานะคะ แล้วบอกว่าซื้อให้คุณแม่นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์คนวัยกลางคนนะคะ คนที่ ไม่ค่อยขับถ่ายนะคะ อยากมีตัวช่วยที่ไม่ใช่สมุนไพรนะคะ อยากมีตัวช่วยที่สามารถเอาสิ่งสกปรกที่ตกค้างนะคะ ในท้องคุณเนี่ย ในลำไส้คุณเนี่ย ให้หมดไปนะคะ เวลาทานใหม่จะได้สบายใจนะคะ ตัวนี้นะคะ ของดีบอกต่อค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้า สวัสดีค่ะ